ก็เป็นเพียงอาหาร ก็บำรุงธาตุขันธ์ร่างกาย แต่ถ้าธรรมะมันอยู่ในจิตในใจเนี่ย ทำเป็นสัญญา กุศลสัญญา นึกถึงคราใดก็มีแต่ความสุข เกิดปีติ มันจะหล่อเลี้ยงนะ หล่อเลี้ยงจิตใจของเราให้เบ่งบาน เบิกบานได้ตลอดเวลา แต่ถ้ามีอกุศลเข้าไปแทรกนะ เหมือนอาหารที่รสจัด มันไม่ถูกกับธาตุขันธ์ ไม่ถูกกับลิ้นเนี่ย แม้แต่อยากได้กลิ่นเราก็ไม่อยากจะสัมผัส ลิ้นก็ไม่อยากรู้รส มันก็มีแต่การต่อต้านในจิตในใจ อกุศลเหมือนกัน จิตมันไม่ต้องการ จิตของเราจริงๆ มันเป็นประภัสสร เหมือนกับเด็กน้อยที่มีความไร้เดียงสา อะไรที่มันเกินกว่านั้นก็ไม่ต้องการ แต่เรามีแต่ความยัดเยียดเข้าไปเอง เราบังคับเข้าไป แต่ถ้าเป็นธรรมะแล้วเนี่ย จิตใจของเราต้องการนะ แต่เราไม่เคยเอาเข้าสู่จิตสู่ใจนะ จิตใจของเราก็เกิดความหดหู่ ความห่อเหี่ยว ความแห้งแล้ง ความกันดารเกิดขึ้น นี่ถ้าเราเอาธรรมรสเข้าไปเนี่ย รสแห่งธรรมนะ คือความเป็นธรรมชาติของจิตของใจ เห็นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ธรรมชาติล้วนๆ ไหลไปอย่างนั้นแหละ เหมือนอาหารผ่านลิ้นนะ เข้าสู่ลำคอสู่กระเพาะก็ถ่ายออกมาแค่นั้นเอง กินแล้วก็ถ่าย เกิดแล้วก็ตาย ใจของเราก็ให้เห็นความเกิดดับ แค่นั้นเองนะ แค่นี้แหละ
สาธุ
โอ้ หันไปก่อน ไม่พอ
ให้พรบอก ไม่ว่าทำแล้วพอ
Bhavatu sabbamaṅgalaṃ.
ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน Rakkhantu sabbadevatā. ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน Sabbabuddhānubhāvena. ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง Sabbadhammānubhāvena. ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง Sabbasaṅghānubhāvena. ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง Sadā sotthī bhavantu te. ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ.
สิ่งเหล่านี้นี้เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น กำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิตย์ Yadidaṃ piṇḍapāto taphuttabhuñjako ca puggalo. สิ่งเหล่านี้คือบิณฑบาต และบุคคลผู้บริโภคบิณฑบาตนั้น Dhātumattako เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติ Nissatto มิได้เป็นสัตวะอันยั่งยืน Nijīvo มิได้เป็นชีวะอันเป็นบุรุษบุคคล Suñño ว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตน Sabbo panāyaṃ piṇḍapāto ajigucchanīyo ก็บิณฑบาตทั้งหมดนี้ ไม่เป็นของน่าเกลียดมาแต่เดิม Imaṃ pūtikāyaṃ patvā ครั้นมาถูกเข้ากับกายอันเน่าอยู่เป็นนิจนี้แล้ว Ativiya jigucchanīyo jāyanti ย่อมกลายเป็นของน่าเกลียดอย่างยิ่งไปด้วยกัน
สาธุ
กราบงามๆ คราวนี้ลูก
Añjalī vandā abhivād พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา Añjalī vandā abhivād พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา Añjalī vandā abhivād พระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา Añjalī vandā.